ค่ะ
เสียแก่อยู่นะคะขอบคุณมากเลย เพลงเพราะๆจากคุณชาลอตออสติน
ฮัลโหล ขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะคะอ่ะแล้วก็เชิญ top 10 นะคะ
โอ้มีอีกแล้ว
ขึ้นข้างบนเวทีได้เลยนะคะ เดินสับๆแบบแปลกๆอ่ะ บอกเลยนะคะว่า ชื่นใจนะ วันนี้เต็มอิ่มไปด้วยความอบอุ่นจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่ค่ะแต่ณตอนนี้
ขอบคุณมากๆเลยที่แบบ เป็นกำลังใจให้สาวงามทั้ง10 คนแล้วก็เราสองคนตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะบอกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ รวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะกำลังรอ
ค่ะ ค่ะ
top 10ของเรานะคะ ขึ้นมายืนก่อนนะคะ ตอนนี้ขาดใครเอ่ยนะเพชร
ใครที่ยังไม่มานะคะ
ยังทิ้งท้ายอยู่นะคะอ่ะ
เดี๋ยวให้ชาลอตร้องเพลงรอ อีกเพลงหนึ่งที่เขาอยากจะโชว์มานานแล้วในงานแกร็บวันนั้นแต่เขาลืม
ไฮดี้ฝากของก่อนนะคะ
ทุกคนตอนนี้ได้แป๊บเดียวนะคะ
อ่ะ ระหว่างรอเนาะน้ำเพชร
ใกล้จะจบแล้ว
อะไร อยากร้องเพลง
ไม่มีคนบอกว่าอยากได้ยินชาแก้ตัวเพลงนี้แค่ท่อนฮุก
ได้
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม มองภาพของเธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันด้วย เธอชวนฉันไป
โอเคพอ
นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวนะตั้งใจจะร้องให้ใครหรือเปล่า ตั้งใจจะร้องให้ใครหรือเปล่า
และ อ๋อเชื่อได้นิ่มๆเลยเนาะพี่ฟ้าเนาะว่าไหม
ใช่ค่ะ ถึง พอ
ต่อไปในช่วงท้ายนะคะอยากจะถามทุกคนเลย10
ถูกต้องค่ะ
คนนี้ว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนๆกันบ้างไหมเอ่ยเริ่มที่พี่น้องมาลัยก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะอันดับแรกเลยนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาหาพวกเราในวันนี้ รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของพวกเราหมดเลย ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มอบความสุขให้พวกเราแล้วก็หวังว่าวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้ทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันค่ะ
น่ารักมากนะคะแล้วน้องก็เต็มที่กับแฟนๆทุกคนจริงๆนะพี่มาลีค่ะ
ดูหน้าไม่เลยไม่ได้ ยังขำอีกละ
สีตายังไม่เฟดเนาะโอเค
ขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ทุกๆด้อมที่ support เราทุกๆคนที่รักพวกเราที่มาบางคนอยู่กับเราทั้งวันเลยเนาะก็ขอขอบคุณจริง ๆ ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้เป็นรอยยิ้มของพวกเราเป็นความสุขของพวกเราและพวกเราก็จะเป็นความสุขเป็นรอยยิ้ม แล้วก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนไปนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะจ๊ะ
ท่านต่อไปได้เลย
พี่บิวตี้
อันนี้ขอพูดจากใจเลยดีกว่าค่ะ ก็คือว่า พี่เป็นคนที่แบบว่ามีด้อมแบบว่าไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าดีใจที่หลาย ๆ ด้อมเนี่ยก็แบบเอ็นดูพี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มามอบรอยยิ้มมอบเสียงหัวเราะมอบกำลังใจให้กับบิวตี้ในวันนี้นะคะ แล้วก็บิวตี้สัญญาค่ะว่าต่อจากเนี้ยบิวตี้จะ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนทุกคนเหมือนกันนะไม่ว่าทุกคนอยากจะได้อะไรนะ ถ้าไม่ใช่ดาวกับเดือนนะ บิวตี้จะหาให้ทุกคนได้ทุกอย่างเลยบิวตี้สัญญาค่ะ
อยากได้ออดี้ชาลอตบอก
มีสัก200ไหมคะ
พี่บิวตี้นอนหรือยังคะ นอนหลับเรียบร้อยแล้วไม่ตื่นแล้วลูก
ต่อไปคุณพี่ชมพู
ค่ะก็เหมือนที่บอกไปนะคะว่าขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจเลย รู้ค่ะว่าทุกคนรักพวกเราและอยากจะบอกเหมือนกันว่าพวกเราเองก็รักพวกคุณเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณอีกครั้งและอีกครั้งจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ หายเร็วๆนะคะ อ่ะชาลอตอเซน
พูดเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะคุณชาลอต
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เสียสละเวลามาหาพวกเราในวันนี้ แล้วก็คอยติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณจริง
ร้องเลย
ๆได้ก็ ไม่รู้จะพูดคำไหนที่มันยิ่งใหญ่กว่าคำว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็รักทุกคนมากๆ And I know that there's international fans today. Thank you so much for coming to see us and supporting all of us. I know that it's a long distance, and I hope that to everyone one day we could meet each other. We will be your happiness forever. Thank you.
โอ้
น้ำตาจะไหลเลยนะเพชร
จริงเหรอ
ฟังไม่ออก
นึกว่าซึ้ง
อ่ะคุณจีน่าก่อนเลยค่ะ
ก็เขาพูดไปหมดแล้วอะเหลืออะไรดีก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยทุกด้อมที่มาหา พวกเราทุกคนทั้ง 10 คนในวันนี้นะคะ แล้วก็มีแฟนคลับเวียดนามด้วยนะคะ Cảm ơn nhiều Cảm ơn Vietnamese fans thank you for all the support นะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เขาเดินทางมาคนเดียวด้วย แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่เขาก็สู้มากๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอย support ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป แล้วก็เอ็นดูแล้วก็รักพวกเราไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาริมาสุภัทราเกลี้ยง
ขออนุญาตให้หนูดีก่อนได้ไหมตอนนี้พยายามแบบกลั้น
กลั้นเหรอ
ไม่ไหล
กลั้นอะไรตอนนี้
กลั้นแล้วตอนนี้
ห้องน้ำไหม
อ๋อ น้ำตา น้ำตา อ่ะ ให้หนูจี้เหรอ
พูดเลยก็ได้ไม่ก็คือแบบ
พูดออกมาเลย
กรีดออกมา กรีดมันออกมา เอ็นดูนะ ไม่เป็นไรมากมันจะดีขึ้นมันจะโอเคขึ้น
มันจะโอเคขึ้นบอกแล้วอย่าหันหอม
มาริมาเป็นกำใจ เพื่อนเอาทิชชู่ที่ใช้แล้วมาให้
คนจะซึ้ง อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนคือแรงผลักดันของพวกเรา
มาเก่งมากมาเก่งมาก ไฮดี้อย่าบอกยังไม่ทันพูดเลยน้ำตา
มันเป็นครั้งแรกของแฟนมิทติ้งแล้วเราเห็นว่าทุกคนแบบ ใส่ใจเรามากขนาดนี้คือบางคนไม่ได้มาแต่พยายามอยากจะมาก็บ้านใกล้เรือนเคียงบางคนก็แบบไปดักเจอที่ภาคใต้บ้างภาคเหนือบ้างภาคอีสานบ้างมาภาคกลางบ้างบินมาจากต่างประเทศบ้าง มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
มันอบอุ่นเนาะ
มันอบอุ่นแล้วมันล้นออกมาโดยที่ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะก็ อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมากๆนะคะ ทุกกำลังใจทุกคนที่มาและทุกคนที่ไม่ได้มาคือกำลังใจของมาและของทุกๆคนในนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยไม่รู้จะพูดอะไรแต่ขอบคุณ
ขอเสียงปรบมือให้มาริมาหน่อยนะคะ
จริงจนพี่แป้งก็ต้องร้องไห้นะคะตอนนี้
หนูดีค่ะหนูดี
เป็นไรลูกหนูดีจะต่อยังไงมาริมามาขนาดนี้
หนูดีบอกไปไม่ถูก
แหละ ใช่ก็ หนูก็มีด้อมเล็กๆเหมือนกันค่ะแต่ว่า
ยังไม่เล็กนะ เอ็นดูอ่ะ
พี่รมน
เป็นคางคกขึ้นหัว
พี่มันเจียมเนื้อเจียมตัวพอแล้วสิพอแล้วเนาะ
พอแล้วนะอย่ากบเกลื่อน
ค่ะก็หนูก็มีด้อมเล็กๆนะคะแต่ว่าทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นด้อมพี่ฟ้าด้อมของพี่ไฮดี้หรือว่าด้อมใครก็ตามนะคะก็เอ็นดูแล้วก็รักแล้วก็ส่งรอยยิ้มมาให้หนูเสมอแบบว่าเจอหน้าก็บอกว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ เนี่ยแหละมันไม่มีอะไรมากเลยค่ะกำลังใจในการทำงานในการใช้ชีวิตไปแต่ละวันมันก็มีแค่นี้แหละค่ะคือแบบรอยยิ้มจากทุกคนที่ส่งมาให้หนู ขอบคุณที่รักกันอ้าวขำเฉย
เอาคำใช้เลย
โอเคโอเค ขอบคุณนะคะที่ดึงสติหนู ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะไม่รู้ว่าอย่างที่พี่ๆบอกเลยมันไม่มีคำไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าคำว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะรักนะคะทุกคน
ขอเสียงปรบมือค่ะและคนสุดท้ายไฮดี้หวังว่าเราจะไม่ผิดหวังในตัวคุณ
ก็กลั้นอยู่นะคะพูดตามตรง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาไกลมากจริง ๆ กับทุกคนอะไรเงี้ยตั้งแต่เรายังมีคนแบบไม่กี่คนในด้อมจนมาถึงวันนี้ที่เราแบบถึงขั้นได้มีแฟนมีตกับทุกคนเงี้ยค่ะรู้สึกดีใจมากๆที่ยังมีคนอยู่เคียงข้างกันกับเราเยอะขนาดนี้นะคะ ดีใจจริง ๆ แล้วก็ ที่อยากจะบอกทุกคนด้วยว่าพวกเราถ้าทำอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะนี่เองก็เป็นแฟนมีตแรกของแกรนด์ของวงการนางงามด้วยแล้วก็ รักทุกคนมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนอยู่พวกเรากับพวกเราแบบนี้ไปนานๆ เรารู้สึกอบอุ่นมากๆที่ทุกคนคอยให้กำลังใจพวกเรา แล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะ เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแบบนี้ต่อไป แล้วก็ทำให้ทุกคนยิ้มแบบนี้ต่อไปรักนะคะ ทั้งด้อมพลังใบแล้วก็ทุกด้อมเลยขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือความในใจนะคะ
เก่งมากเลย
อ่ะตอนนี้ก็คือน้ำตาซึมกันเป็นทั้งขโยง
ซึมเป็นส้วมเลยตอนนี้
ซึมเลยนะตอนนี้นะคะอ่ะและสุดท้ายนี้เนาะ
อ่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนก็อยากให้พี่ฟ้าเนี่ยฝากถึงกิจกรรม Grand Fan Meet ในรอบต่อๆไปค่ะ
ค่ะก็ ในรอบต่อๆไปเนอะน่าจะเป็นที่สุราษฎร์นะคะ วันที่ 11 ที่จะถึงนี้นะคะ ก็อยากจะเจอทุกคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็กิจกรรมในการเล่นเกมหรือว่ากิจกรรมที่ทำร่วมกันแน่นอนว่ามันจะเยอะกว่านี้อย่างแน่นอนวันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันมีอะไรผิดพลาดประการใดไป อย่างที่น้องดีบอกก็คือ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
รักเยอะแยะ น่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนาะ ทุกคนเนี่ยก็อบอุ่นมากๆเลย
ใจจริงไม่อยากร้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปงานต่อนะคะ แต่ว่า ดีใจค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ ดีใจมากๆที่แบบแม้กระทั่งจบการประกวดไปแต่ว่าทุกคน ก็ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะ ดังขึ้นอีก
คอแตกแล้วตอนนี้ นะคะเราก็ซึ้งใจแทน
ใช่ซึ้งใจ
ทุกคนเลย เพราะว่าเรา